เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าช่วงนี้กระแส Ui Sign นะระดับ ultra นี่ค่อนข้างจะเดือดดาลมากใน rank นะ แล้ววันนี้ผมจะเอาตัวละครที่อยู่สูงกว่ามันขึ้นไปอีกขั้นนะครับ ก็คือ MUI นะ จะเอาไปดักตบนะครับ บอกเลยว่าคลิปนี้ทั้งคลิปนี้จะต้องมี Ui Sign นะครับอยู่ฝั่งทีมตรงข้ามนะ ส่วน Equipment นะครับก็จะใส่ไปทางด้านของ Strike Attack นะครับให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะใส่ได้นะ ก็ผมจะใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเซนไค buff เป็นโกคูฟรีนะครับจากเกมดราก้อนบอลคาคารอต อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับที่ทำให้ตัวละครนี้แข็งแกร่งขึ้นอีก นิดนึง ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือ ability เฉพาะ Legend Limited นะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะ ในส่วนนี้ของผมก็ 14 ดาวแดงนะ ก็จะได้ทางด้านของ stat ประมาณนี้นะ ก็จะได้ในส่วนของค่าป้องกันค่าโจมตีนะครับทั้ง 2 ค่าครับอย่างละ 10%นะ แล้วก็ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าตัวละครที่ มีความสามารถนี้ต้องเอาลงสนามด้วยนั่นเองนะครับเป็นสมาชิกหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทีมนะ โอเค ส่วนทีมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะเป็นก๊อตคีนะครับ แล้วก็ถ้าตาไหนไม่เจอทางด้านของโกคู ui Sign นะ ผมจะเอาทางด้านของโกจิต้าบูระดับ ultra นะ ลงไปแทน โกคู MUI นะครับ แต่ว่าถ้าเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ 3 ตัวบนนะ แล้วก็ Equipment ทั้งทีมก็จะประมาณนี้นะครับ ของซามัสนี่ก็น่าจะเป็น base stat ป้องกันซะส่วนใหญ่เลยนะ ทั้ง 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็โกคูฟิเซอร์เนี่ยผมจะใส่เป็น strike damage ที่เยอะๆ แล้วก็มี damage การ์ดฟ้าแถมมาด้วยนะ โกจิต้าก็จะเหมือนกันนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน PVP กันเลยดีกว่านะครับ ไป โอเค เกมแรกเราก็เจอเลยนะ เดี๋ยวผมเอาสีแดงไปดักสีเหลืองก่อนนะ เผื่อเขาเอาลงมาตัวแรกนะครับ ดันเป็น 17 ว่ะ
みんながオラに託してくれた。
ไม่เป็นไร ดูความเก่าเกมของเรา ยึกยักยึกยักยึกยักไง สไตล์เข้าไป โอเค ยังไงล่ะ blast สิครับ ล็อกหลบ เฮ้ย damage ยังดูดีอยู่นะ ถึงจะตัวเก่ามาแล้วหลายปี โอเคแต่ว่าตีจีเลนไม่เข้าเลย <laughs> ตีคู่กรณีไม่เข้าได้ไงวะ การ์ดเขียวครับ ห้ามเปลี่ยนตัว แล้วก็ตามด้วยการ์ดฟ้าไปเลยครับ อันนี้ก็คู่กรณีในฉากสุดท้าย แจ๋วเลยวะ อึดจังวะ หลบ blast เข้าไปครับ blast อีกหนึ่งใบครับมาแล้ว เราตามหาแกมาสักพักแล้วล่ะสลับเป็นฟิเซอร์ก่อนครับ blast เข้าไปโอเคผมจะตัด unique gauge เขาก่อนสักหนึ่งครั้ง
させねえぞ。
เดี๋ยวได้เจอกับตัวจริงมาดิ เจอกับตัวจริง ตัวจริงไม่มีจริงโม้ล็อกหลบโดนไปดิ โอ้โหโคตรแรง <laughs> ตัด combo เจอของจริง เป็นแค่ระดับขั้นกลางยังไม่ถึงขั้นสูงสุดแท้ๆช่วงนี้ทำห้าวนักนะใน PVP เอาจริงตัวมันแก้กันได้ค่อนข้างเจ๋งเลยนะผมมองว่าเอามาเล่นได้อยู่ แต่ว่าอีก2ตัวก็ต้องแบกได้อะ โอ้ยโดนครับ เพราะว่าตัวมันก็เป็นตัวที่น่ารำคาญอยู่แล้วนะ โอเคผมตัดทางด้านของความสามารถในการเคาน์เตอร์ cover change พิเศษของเขาก่อน เพราะยังไงเราก็ไม่ตายครับ กดมาแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ มาดัก เพื่อความหมั่นไส้นะผมเอาคอนเทนต์เฉยๆนะเพราะจริงๆมันก็ลูกรักของผมอะ
任せとけよ、フリーザ。
ถึงจะไม่ดีต่อการทำลายลูกรัก แต่ขอหน่อยเถอะว่าคลิปนี้ เจอกันตัวตัว เอ้ยกะจะ ดูคาบากิซะหน่อย จะให้ดูพลังอีกขั้นหนึ่ง <laughs> ไม่ได้ชนหมัดกันเลยบลาสเข้าไปครับ ถอยไปซะจีเดน แกมันไม่ใช่คู่แข่งของฉันหรอกโอ้ย17หลบ เฮ้ย Rising Rush หรือเปล่าโอเค นึกว่า Rising Rush มา สลับเป็นโกคูครับฟื้นเลือด blast ซ้ำเข้าไปโอเคครับเหลืออีกหลอดเดียว เขาจะเปลี่ยนหรือเปล่าตัด combo แล้วกัน อ๋อแต่ว่าเปลี่ยนเป็นจีเดนครับ โอ้แล้วผมได้เปลี่ยนเป็นฟิเซอร์อีกรอบหนึ่งเลย ได้การ์ดสไตล์มาฟรี1ใบครับ ฮึบ หลบ
任せとけよ、フリーザ。
สไตล์เข้าไปครับ กด main ability นะป้องกัน cover change พิเศษหน่อย ยังจำความสามารถได้อยู่นะถึงจะไม่ได้หยิบมาเล่นบ่อยก็เถอะ การ์ดเขียว ปึ๊บฟื้นคิฟื้น unique gauge มาดิจะวัดอะ จีเรน เฮ้อจีเรน ไม่ได้เราเก็บ ultimate skill ไว้ <laughs> เจตนาผมชัดเจนผมยังไม่กดหรอก ยึกยักยึกยักแล้วโดน damage เนี่ยเขาเรียกว่าการหลบแบบของแท้ อ้าวเรียบร้อยดิหลบแล้วมี damage ยัดเข้าไป เอาล่ะ เรามายืนคุยกันสักพักดีกว่าแต่ว่า unique gauge ผมหมดแล้วนะ โอ้ยโดนเลย แล้วไงอ่ะตีไว้ดิ เท่ว่ะเป็นการปะทะกันระดับสุดยอด ระดับสุดยอดกับสุดยอดตีกัน แล้วเขาการ์ดฟ้ามาจังหวะนี้ครับโอเค ฮึบ blast เข้าไปครับชน หลบ เรียบร้อยดิจังหวะนี้ blast เข้าไปก่อนแล้ว ultimate skill โอ้โหแล้วเขาฟื้นเลือดขึ้นมาเกือบเต็มหลอด ชิบหาย อุ้ย แต่ว่าขอเปิดก่อน มาต่อย เอาเฮ้ยถึงตายเลยเหรอโอ้โห นี่ไง เอ้ยกดออกเลยดีชุบ ตึงจัด ระดับ MUI อ่ะ ไม่คิดสภาพไปออกเลยว่าระดับ ultra มันจะตึงขนาดไหน
これがオラたちの力だ。
โอเคครับ GG โอ้ยหาห้องอย่างนานอะ2เกมอะไม่เจอใครมีเลยนะ แล้วผมดักถูกนะรอบนี้ เขาเล่นยากอะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ยืนแอคทั้งคู่
みんながオラに託してくれた。
<laughs> มาดูว่าใครจะแอคกว่ากันอะ blast ไปอะผมแอคกว่าไง เฮ้ยโดนตัดเกมหลบแล้วผมสนที่ไหนอะเฮ้ยเหี้ยกัดฟ้าหลบก่อนฮะ ผลักออกไป บุบ ตามไปต่อ combo ครับ การ์ดฟ้าไปเลย ปึ๊บ ดึบโอเค อีกใบหนึ่งครับน่าจะเปลี่ยนไม่ทันเอ้ามาทัน ผมอุตส่าห์ไม่ใช้ step เพื่อ คิดว่าเขา cover change ไม่ทัน เวลาเปลี่ยนตัวผิดไปเล็กน้อย เรียบร้อยดิ
相手になってやる。
เนี่ยการเคาน์เตอร์ของแท้น้องตึกตึกโอ้โห ลดไปเกือบ 25% เอาอีกไหมล่ะ เอ้ยเอ้ยมันยืนดูเหมือนกัน จะเอาเหรอ <laughs> blast เข้าไปครับ เรามันคนละรุ่น blast เข้าไปอีก โอ้โหล็อก main ability อ่ะผมกะจะกดเลยนะจังหวะนี้ กะเอาก่อนตัวหนึ่ง รีคีก่อนฮะ ขึ้นช้าเหลือเกิน โอเคได้ระยะหนึ่งฮะ หลบ ก็อยู่ใน gauge ตัวนี้ได้จากการต่อการ์ดนะครับ เราต่อการ์ดอยู่ที่เกตมันจะขึ้นมาเรื่อยๆ อ้าว แต่ว่าไม่ได้ล็อก main ability แบบนี้ก็เสร็จผมดีครับ
こも引くわけにはいかねえ。
โอ้โห โอเค
こいつが身勝手の極意だ。
มาโอ้มีอยู่ หาห้องอย่างนานอ่ะ กว่าจะเจอคนมีนะ
これが身勝手の極意。
เซลล์ ตัวนี้ผมก็อยากลองเล่นดูนะผมยังไม่ได้เคยมี
遅えぞ。
สไตล์ครับ อุ้ยหลบไม่ทัน สลับซามัสตัดคีย์เขาเลยนะครับ โอเค แต่เขาเปลี่ยนตัวอีกผมก็จะสลับอีก แต่เขาไม่เปลี่ยนนะผมก็แทกเข้าไปเลยแล้วกันลาสครับ สลับกับสไตล์บลาสเข้าไปครับ โอเคสลับการ์ดไปมา สร้างความงง ให้กับตัวเองนะไม่ใช่เขา เฮ้ยใจเย็น ต่อยทิ้งไปก่อน ฮึบ
相手になってやる。
หลบ สตาร์ทไปเลย ตัด combo อ้าวปล่อยตายเหรอก็แจ๋วดิอ๋อมันกะทำ damage ทิ้งไว้เหรอ บึ้ม โอ้โหแรงจัดเลย มาอีกตัวหนึ่ง meta แล้วตอนนี้สินะ แกน่ะ เอาไปกินผมบอกเลยว่าโกคูเนี่ยเป็นตัวที่การ์ดฟ้ากับการ์ด ultimate แรงมาก ถึงจะตัวเก่าแต่ตอนนี้มันก็ยังแรงอยู่ สตาร์ทครับ การ์ดเขียวผลักออกไปหน่อย อ้าวเป็นไปตามแผนแล้วเป็น blast ทั้ง2ใบก็ได้ต่อการ์ดยาวๆครับจังหวะนี้ อ้าว combo หลุดเฉย โอ้ยยึกยักยึกยักเลยว่ะซิกแซกอะ เดี๋ยวเจอซิกแซกกว่า การ์ดเขียวฟื้นเลือดครับฝั่งนู้น ยังไงเปิดเปล่า ผมกลัวว่าผมพลาดผมโดนเอ้ย ถ้าผมพลาดนี่ผมตาย <laughs> มา
行くぞ。
โอ้โหกด main ability ครับ
思い引くわけにはいかねえ。
ป้องกัน cover check พิเศษนะ เฮ้ยโอ้โหการ์ด ultimate ผมร่วง อภัยให้ไม่ได้ โอ้โหจบเลย โอ้โดนตัดการ์ดบนมือแล้วเป็นการ์ด ultimate ที่ร่วงลงไปนะ ยังไงถอยไปไหนล่ะขยับมาคุยกันก่อนดิ ฮะ การ์ดเขียวอ่ะเลย กูยัดการ์ดฟ้าใส่ได้ถูกอ้าวโดนดิจังหวะนี้ หาย <laughs> ยึกยักยึกยักเหรอ โอเคครับ GG
オラここまで来れた。
มาอีกสเกปโอ้ยมิสเตอร์ซาตาน นี่เจอ God คีกับซาตานว่ะนี่มันตัวพระเจ้าล้วนๆเลยนะ ตอนแรกคิดว่าจะเปลี่ยน UI ลงมาก่อนนะมันต้องซาตานก่อนอยู่แล้วนะเพื่อเอาพาราไลซ์แล้วไงอะแล้วผมยึกยักหลบจังหวะนี้นี่สวนดิครับ สลับทางด้านของซามัสบลาสไปแล้วล็อกหลบโดนครับ โยนการ์ดฟ้าไปเลย เอ้ยเอ้ย <laughs> ติดพาราไลซ์ เอาว่ะ ไม่เป็นไรผมตัดเลย โดนซาตานป่วนจัด โดนมาก่อนครับจังหวะนี้ เอาเรื่อง โอ้โหแรง อ่ะโอ้โหผมจะโยนการฟ้ามันติดพาราไลซ์พอดีอีก ตึงจัดแล้วมาแล้ว เฮ้ย หยุดได้ใจได้แล้ว ไม่เปิดเหรอฮะยิงยัดแม่งเลยแล้วยิงยักยิงยักเดี๋ยวโชว์ดินี่การเคาน์เตอร์ของจริง เลือดเกือบหมดหลอด อ้าว จะบอกให้ถือรู้ถึงระดับที่ต่างกัน <laughs> อันนี้ไม่ต้องกด บลาสเข้าไปครับแล้วเป็นเบจิโต้บลูเข้ามารับแทน ไอ้เหี้ยซาตานมาอีกแล้ว <laughs> โอ้โหป่วนจัดเลยวะ สลับซามัสตัดทีนะ โอเคน่าจะหมดการแล้วล่ะใบเนี้ย
あとは任せろ。
หมดครับหมดก๊อกหมดก๊อก การ์ดเขียวฟื้นเลือด พัก โอเคได้อยู่ ลาสเข้าไปครับหูแดงว่ะ ลาสอีกใบครับ
はい、一歩も引くわけにはいかねえ。
เอาแม่งจริง
と
เอ้ยหลุดคอมโบเหรอเอายึกยักยึกยักหลุดไปก่อนแล้วจังหวะนี้ โอ้โห เกือบตาย มึงเจอยึกยักของจริงอ่ะมึงจะมายักไหลแข่งกับข้าได้ไงวะ โอ้ยซาตานมาแล้วซาตานหมดแล้วนะ ลงได้ความสามารถในการติดชาแค่2ครั้งแรกในการลงสนาม กด Main Ability ผลักออกไปครับ เอา Ultimate Skill เอ้ยกัดฟ้าไม่ได้ผลักไม่ออก ต้องเป็นหมัดกับกระแทกนะเมื่อกี้ถึงจะผลักออก อ้าวตุกติกอีกแล้ว แล้วใครสนนะนี่ไงแล้วใครสนนะ อ้าวมากัน cover change พิเศษอยู่โอ้โหแล้วเป็นสามารถที่ฆ่าไปได้ ไม่ใช่ UI โอเคเดี๋ยวปิดฉากด้วย MUI แล้วกันครับ โอเค GG ครับ
仲間を傷つけるやつは許さねえぞ。